สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็ในคลิปนี้ค่ะ แอดก็ได้รวบรวมแนวทางเลขดับนะคะ มาแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้รับชมกันเช่นเคยเลย มากกว่า 10 สำนักด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรับกิน 2 ตัวบนของ@โซยุค่ะ ดับแต้มนะคะสอนอบนสอนอล่างเลยของคนวันอังคาร แล้วก็มีของแอดปกเขียวสั่งดับค่ะ ดับภาพพื้นหลังสีแดงนะคะ ดับอาจารย์หนุ่มเชียงใหม่ค่ะ ดับหลักร้อยอมตะ แล้วก็ยังมีสำนักอื่นๆเพิ่มเติมอีกมากมายเลยนะคะ ก็เดี๋ยวไปรับชมกันเนาะว่าจะมีสำนักอะไรกันอีกบ้าง ก่อนอื่นค่ะ ทั้งช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ ก่อนอื่นถ้า FC ท่านใดไม่ชอบเลขดับนะคะ ก็สามารถเลื่อนผ่านคลิปนี้ได้เลยเนาะ แล้วก็ทางกองสลากไม่มีเลขดับนะคะ อันนี้เป็นเพียงแค่อาจารย์คำนวณขึ้นมาว่าเป็นความน่าจะเป็นที่ไม่น่าจะมานะคะ ชุดแรกค่ะจะเป็นดับหน่วยบนของคนโคราช แนวทางงวดที่แล้วของเขาให้เลข 6 มา สลากออก 907 หลักหน่วยออกเป็นเลข 7 อันนี้ก็ถือว่าผ่านนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ดับหน่วยบนนะคะของคนโคราชให้เลข 1 แอดก็ขอบคุณของคนโคราชด้วยนะคะ ต่อมาจะเป็นดับ110หน่วยบนของเวียงพิง แนวทางงวดที่แล้วให้เลข 9 มา อันนี้ก็ไม่ผ่านนะคะ เลข 9 ไปออกหลักร้อย สลากออก 907 ส่วนแนวทางงวดนี้ดับ110หน่วยบนของเวียงพิงให้เลข 7 ค่ะ ต่อมาจะเป็นดับ10หน่วยล่างของเวียงพิง แนวทางงวดที่แล้วของเขานะคะให้เลข 8 มา สลากออก 99 ก็ถือว่าผ่าน สถิติย้อนหลังตั้งแต่ต้นปีในข้อมูลชุดนี้ก็ผ่านติดต่อกันทุกงวดเลยนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ ดับ10หน่วยล่างของเวียงพิงให้เลข 0 แอดก็ขอบคุณของเวียงพิงด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ดับ10บนของภาพพื้นหลังสีแดงกันเลยค่ะ อันนี้ก็ตัวเลขไม่ค่อยชัดเหมือนกันเดี๋ยวแอดขยายให้นะคะ แนวทางงวดที่แล้วของเขาให้เลข0มา สลากออก907อันนี้ก็ไม่ผ่านนะคะ เลข0ไปออกหลัก10ส่วนแนวทางงวดนี้ดับ10บนของภาพพื้นหลังสีแดงให้เลข2 FC ท่านใดตามหาอยู่ก็มาแคปเก็บเป็นข้อมูลไว้ได้นะคะ ของเขาก็เพิ่งหลุดไปงวดเดียวเองนะคะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยค่ะ เรามาต่อกันที่ดับ10บนของแอด pimmy กันเลยนะคะ แนวทางงวดที่แล้วของเขาให้เลข3มา สลากออก907หลัก10ออกเป็นเลข0ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับ10บนของแอด pimmy ให้เลข2ส่วนดับบนล่างของเขาแอดก็ได้อัปโหลดไปแล้วสามารถรับชมได้เพิ่มเติมทางช่องของเราแอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ดับบนคนรวยกันเลยค่ะ ผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขาให้เลข3มา สลากออก907ก็ถือว่าผ่านนะคะ สถิติย้อนหลังก็มีหลุดไปด้วยเนาะ ส่วนแนวทางงวดนี้ดับบนคนรวยทุกหลักให้เลข8แอดก็ขอบคุณของดับบนคนรวยด้วยค่ะ ต่อมาจะเป็นดับ10หน่วยบนของแอดสตางค์แนวทางงวดที่แล้วของเขาให้เลข3มา สลากออก07ก็ถือว่าผ่านนะคะ10หน่วยบน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับ10หน่วยบนของแอดสตางค์ให้เลข3แอดก็ขอบคุณของแอดสตางค์ด้วยค่ะ ผลงานต่อมาจะเป็นดับหลักร้อยของอมตะแนวทางงวดที่แล้วให้เลข7มา สลากออก907หลักร้อยออกเป็นเลข9ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับหลักร้อยของอมตะให้เลข5อันนี้ FC ก็ถามหามาอยู่เนาะแอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้วอย่าลืมมาแคปเก็บเป็นแนวทางลดต้นทุนค่ะ แอดก็ขอบคุณของอมตะด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ดับล่างทุกหลักของเจ้าสัวพันล้าน VIP กันเลยนะคะ แนวทางงวดที่แล้วของเขาให้เลข1มา สลากออก99นะคะก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับล่างทุกหลักของเจ้าสัวพันล้าน VIP ให้เลข1ตัวเดิมนะคะ ส่วนดับบนของเขาแอดก็ได้อัปโหลดไปแล้วสามารถรับชมได้เพิ่มเติมทางช่องของเราแอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยค่ะ เรามาต่อกันที่ดับ10หน่วยบนของโกสัมพีสูตรที่4กันเลยนะคะ แนวทางงวดที่แล้วของเขาให้เลข8มาสลากออก07ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับ10หน่วยบนของโกสัมพีให้เลข2อันนี้เป็นสูตรที่4นะคะส่วนสูตรที่2แอดก็ได้อัปโหลดไปแล้วสามารถรับชมได้เพิ่มเติมทางช่องของเราแอดก็ขอบคุณของโกสัมพีด้วยค่ะ ต่อมาจะเป็นดับ ทุกหลักล่างนะคะของอาจารย์หนุ่มเชียงใหม่ผลงานแนวทางงวดนี้ของเขาให้เลข5ส่วนต่อมาจะเป็นตัวเจาะของเขานะคะอันนี้เป็นแนวทางงวดที่แล้วให้มาก็ไม่ผ่านเนาะสลากก็ออก99ในข้อมูลเลขล่างนะคะส่วนข้อมูลเลขบนก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะเรามาตามกันต่อเลยเจาะดับบนของอาจารย์หนุ่มเชียงใหม่ก็จะให้20 21 22 23 24 25 26 27 28 29ตัวเจาะเลขล่างนะคะจะให้50 51 52 53 54 55 56 57 58แล้วก็59ค่ะ แอดก็ขอบคุณของอาจารย์หนุ่มเชียงใหม่ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ดับแต้ม10หน่วยบนของคนวันอังคารกันเลยค่ะแนวทางงวดที่แล้วให้มาก็ถือว่าผ่านนะคะสลากออก07เนาะรวมกันได้เลข7ส่วนแนวทางงวดนี้ดับแต้มสอนอบนของคนวันอังคารให้เลข7ตัวเจาะก็จะมี07 16 25 34 43 52 61 70 89แล้วก็98ค่ะ ส่วนต่อมาจะเป็นดับแต้มล่างของเขาแนวทางงวดที่แล้วนะคะให้มาก็ถือว่าผ่านสลากออก99รวมกันได้เลข8ส่วนแนวทางงวดนี้ดับแต้มล่างของคนวันอังคารให้เลข8ค่ะตัวเจาะก็จะมี08 17 26 35 44 53 62 71 80แล้วก็99นะคะ FC ท่านใดตามหาอยู่ก็มาแคปเก็บเป็นข้อมูลกันไว้ได้เนาะแอดก็ขอบคุณของคนวันอังคารด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของแอดปกเขียวสั่งดับบนล่างกันเลยค่ะแนวทางงวดที่แล้วอันนี้ให้มาก็ถือว่าผ่านนะคะ ส่วนผลงานแนวทางงวดนี้ FC ท่านใดที่ชื่นชอบและถามหากันมาแอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้วมาแคปเก็บเป็นข้อมูลกันไว้ได้นะคะ ส่วนเลขเด่นของเขาแอดก็ได้อัปโหลดไปแล้วนะคะสามารถรับชมได้เพิ่มเติมทางช่องของเราแอดก็ขอบคุณของแอดปกเขียวด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่รับกิน2ตัวบนของแอดโซยุกันเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางงวดที่แล้วให้มาก็ถือว่าผ่านนะคะสลากออก07ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะรับกิน2ตัวบนของแอดโซยุจะให้30 31 32 33 34 35 36 37 38แล้วก็39นะคะ ต่อมาจะเป็นรับกิน2ตัวล่างของแอดโซยุนะคะอันนี้เป็นแนวทางงวดที่แล้วให้มาก็ถือว่าผ่านนะคะสลากออก99ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะรับกินล่างของแอดโซยุนะคะก็จะให้60 61 62 63 64 65 66 67 68แล้วก็69นะคะ ส่วนชุดดับนินจานะคะกับแอดโซยุสั่งดับแอดยังไม่เจอเนาะเดี๋ยวถ้าเจอจะนำมาแบ่งปันให้เพิ่มเติมทีหลังค่ะแอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลชุดนี้ที่แอดนำมาแบ่งปันให้ต้องการข้อมูลสำนักไหนกันเพิ่มเติมก็เมนพูดคุยไว้ใต้คลิปได้เดี๋ยวถ้าแอดเจอจะนำมาแบ่งปันให้นะคะส่วนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากราบขอบพระคุณค่ะ